เอาเลยครับ อยู่กับKluayGk
We're here today at White Hart Lane.
TV ครับพรีเมียร์ลีกอีกนัดหนึ่งครับ
A big welcome
บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นั่นก็คือท็อตแนมฮอสเปอร์
to you. Thank you for joining us. And Alan Smith is with me, Martin Tyler.
เปิด รังต้อนรับ การมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูล นั่นเองนะครับผม
The game today, Tottenham play Liverpool.
ก็สเปอร์กับลิเวอร์พูลนี่ก็แบบ อแออแออแอเป็นสัตว์ปีกทั้งคู่นะครับผม ก็ต้องมาดูว่าสัตว์ปีกทั้งคู่นี้ใครจิกใครตาย จะคาบ้าน
Well, you've picked a couple of players for us to have a look at today.
หรือเปล่า หรือว่าจะ จิก
Tell us their thinking.
ตายไปแบบ
Well, they've both been on good form. They really have, and they've made a difference to their teams
จะจิกอะจะจิกอะสเปอร์จะจิกหรือเปล่าหรือว่าลิเวอร์พูลจะจิก
over the last few weeks, so
เป็นสัตว์ปีก ทั้งคู่นะศึกสัตว์ปีกโอ้โหบินกันเลยทีเดียวแต่ลืมไปว่าไก่มันบินไม่ได้แน่
might be the case again here.
ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่อง งามยามดี
This is today's Tottenham Hotspur team.
ครับผมสำหรับ
Hugo Lloris starts in goal. Jan Vertonghen plays with Toby Alderweireld as the centre-backs.
ทีมอย่าง ลิเวอร์พูล
Christian Eriksen plays with Erik Lamela looking to provide width.
นะครับผมได้ เจอร์เก้นคล็อปสุดหล่อ
Harry Kane is the main striker today.
มาเป็นกุนซือครับ ก็เพิ่งคุมทีมแพ้ เบอร์ลี่นะครับนัดพรีเมียร์ลีกไป 2-0 ครับแล้วก็กลางสัปดาห์แก้แค้นคืน
This is the Liverpool side.
ครับ อัดไป 5 เม็ดเลยจ้า
Simon Mignolet starts in goal. Dejan Lovren plays alongside Mamadou Sakho in the heart of the defence.
ก็เป็นอีก ทีมหนึ่งที่โคตรจะน่ากลัว ครับลิเวอร์พูลสำหรับส เปอร์ครับ
James Milner starts with Emre Can in central midfield. And today it's just the one striker in the side.
เป็นอีก ทีมหนึ่งที่พูดถึงในยู ฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็เขาเป็นทีมที่แบบ อยู่
I know it's hard for you to talk about White Hart Lane <laughs> as an Arsenal legend,
เหมือนว่าอยู่ในสายของ ยูโรปาลีก
Alan, but did you enjoy playing here?
เหมือนมี ทีมแบบว่า
Well, when we won, I did, and
มึงสมควรไปเตะยูโรปาลีกอะไรประมาณนี้ครับก็เบาหน่อยครับ
<laughs> we won a few times. But you knew you were in enemy territory from the moment you pulled up to the stadium on the way to the ground, actually.
ไม่ เหมือนทางด้านของ อาร์เซนอลครับที่ เจอเปเช่ ครับแล้วก็ แมน ซิตี้ที่เจอกับ ต่างดาวบาซ่านั่นเองนะครับผมก็เป๊ป
It was great because
เจอบาซ่าอีกแล้วนะฮะ
special games, the North London derbies, and we all used to love playing at this place.
ก็เกม นี้ผมรับหน้าที่เป็นคนเล่นลิเวอร์พูลครับเพราะรู้สึกว่า
It's Jonathan Ross who's refereeing today's game.
ปล่อยให้บอทมันเล่นหลายเกมแล้วแม่งไม่ค่อยยิงกันเลย มา ก็ถ้าผมยิงเข้าก็ขอโทษพี่ตูนด้วยนะครับผม เกมเริ่ม ครับราลาน่า
Kick-off coming from Liverpool.
ให้กับมาเน่ มาเน่มาที่ชาน ชานให้กับ โมเรโน่ ลากหนึ่งให้กับ
Moving forward
คูตินโญ่ยังล็อกอยู่โดนสกัดออกโดยวอล
with some danger to the opposition now they're here.
เกอร์
It's a strong tackle right by the touchline.
เป็นอีก หนึ่ง signature เป็นอีกหนึ่ง
It's put the ball out for a throw.
playmaker ตัวหลักของทีมโอ้ยฟาวครับไปเสียบ
The referee, well, he saw it clearly, and he obviously didn't like what he saw.
เข้าด้านหลังอย่าง นี้ ลาเมล่า เหลืองหรือเปล่าเรียบร้อยครับใบเหลืองแรก
It's yellow,
นาทีที่ 3ครับราเมล่า
and the referee showing no early mercy here.
โดนใบเหลืองเลยครับ ผม
Yeah, not an ideal one, that, for the player.
ก็เป็นอีกทีมหนึ่งหรือ
He'll have to be careful with his challenges now.
เปล่านะครับ ต้องมาดูว่า เป็นอีกทีมหนึ่งที่จะเป็นได้ที่3ได้ไปยูฟ่าปี หน้าหรือเปล่าต้องมาดู
That was an easy decision for the ref.
ครับ
Well, it was badly timed. He didn't get the ball,
โอ้ไปเข้าด้านหลังครับ ฟาว จังหวะนี้ครับ
and he knows he's committed a foul there.
ก็ สมน้ำสมเนื้อสำคู่นี้ ที่3กับลิเวอร์พูลที่เท่าไหร่วะไม่รู้ ก็มาดูฟรีคิกของเจมส์มิลเนอร์ เป็นกัปตันทีมต่อจากสตีเฟนเจอราร์ด แล้วก็ ไม่ใช่ต่อสิต้องบอกว่าเป็นกัปตันทีมต่อจากจอร์แดนเฮนเดอร์สัน นั่นเองนะครับผม นะครับนี่ต้องมาดูฟรีคิกระยะไกลหวังผลได้ครับต้องบอกเขาครับเจมส์มิลเนอร์ระยะ39ถือว่าโคตรไกลพอสมควรแล้วดูยิงจังหวะนี้มิลเนอร์ยิงไกลก็โอ้โหข้ามคา
Why would he try the shot from there?
น
Well, maybe once in training he's put it in the top corner.
ไอ้บ้า เอ้ย
Yeah, that was just a selfish act, really. I think he's lost his head completely with that decision.
ยิงข้ามคานไปน่าเสียดายครับ มา อุโกโยลิสผู้รักษาประตูที่เหนียวพอสมควรครับไม่พอสมควรโคตรเหนียวนะสำหรับท็อตแนมสเปอร์นั่นเองครับ พี่ตูนชอบครับพี่ตูนเคยจับมือกับโยลิสนะฮะแต่พี่ตูนรู้สึกเฉยๆครับนี่เป็นไงล่ะ วอลเกอร์ล็อกให้สวยครับส่งให้กับลาลาน่าและให้ ตอนนี้ที่ เดนนี่เอลกลี เดี๋ยวรู้สึกพูดผิดเมื่อกี้
Past one defender. Real good contest between these two as they jostle for possession.
อาร์กลี โอ้ มง แล้วจังหวะนี้ลิเวอร์พูลสวนกลับเร็วหรือเปล่าบอลมาที่คูตินโยโดน
Coutinho.
สกัด
This isn't going to be a stroll in the park for
ขึ้นเกมไม่ได้ครับสำหรับลิเวอร์พูล
No, it's really tough to predict this one, Martin.
แน่นไปหมดเลย แต่ตอนนี้คนที่ชื่อแฮร์รี่
Can't see a winner at the moment.
Lovren.
เคนนี่หายเลยซาโก้ให้กับ มิลเนอร์มาที่คลายให้กับมาเน่ แล้วก็ส่งให้กับมิลเนอร์เอาแล้วมิลเนอร์เลี้ยงไป เฟมิโนขอบอลแต่ไม่ถึงเฟมิโนต้องคืนหลังให้โอโกโยลิสโยลิสโยกยาวมาถึงกลางสนามมงเช็ดไปบอลอยู่ที่ลิเวอร์พูล
Lovren.
รอบเลน มาที่ คลาย
Nathaniel Clyne.
โดนแย่งครับ
Turnover there that we didn't expect.
คิดเจนอิลิกเซน
Kane.
ให้ตอนนี้บอลแฮร์รี่เคนครองบอลอยู่ เคนมาที่วอลเกอร์ แต่ก็โดนตัดได้โดยคูตินโย
Coutinho.
ยกข้ามฝั่งมาที่คลาย
Nathaniel Clyne.
มาทางที่มาเน่ กระชากครับกระชากแล้วครับจังหวะนี้ความเร็วเป็นของปีศาจความเร็วเป็นของปีศาจ แต่เสียเหลี่ยมนิดหน่อยโอ้ โหเป็น
Now we have a corner to come via that deflection.
ฟรีคลิกเป็นเตะมุมของลิเวอร์พูล โอ้โหนิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาครับสำหรับสเปอร์ครับ กลัวโดนยิงครับ มิลเนอร์ยกมาจังหวะนี้โอ้โหมงสกัดออกไปก่อน ก็ยังที่บอลอยู่ที่มิลเนอร์อยู่ก็โยนมาทางคูตินโยมงเรียบร้อยครับ 1-0ลิเวอร์พูลออกนำจากคูตินโย
What a goal!
ตีลังกานิดหน่อยพอเป็นพิธี ยังไงล่ะ
And Liverpool have got the goal.
Well, it's come in from a long way out, and from that angle, it's not always easy to finish.
ต้อง ชมครับจังหวะ คอจังหวะนี้ครับ ตรงหัวเป๊ะๆครับ
Defenders caught out by it in the end.
หมดสิทธิ์เลยครับหมดสิทธิ์
Well, full marks for the way he lost his marker there.
เซฟสำหรับโอโกโยลิสครับ
Good movement in the box.
เรียบร้อย กล้วยทอด2 ถุงดิ
And that's a goal well worth analysing again.
อารมณ์คล้ายๆหม่งตัดหน้า โอ้ต้องตีลังกา 3-4 ตลบครับสำหรับคูตินโญ่ครับ ในเกมชนะแต่ของจริงแพ้นี่ ฮา นะ
Liverpool have the lead here.
ครับ ลาเมล่า โดนเบียดแย่งด้วยเฟมิโน เฟมิโนให้คูตินโย คูตินโยนี่ key man หลักของลิเวอร์พูลเลยทีเดียว เปลี่ยนไปใส่เบอร์8ไป แต่เรายังไม่เห็นเบอร์8เลยครับ ล็อกให้ใครหรือเปล่า ตอนนี้ชานยกมาไม่ถึงกลาลาน่าสกัดออกไปก่อน ตอนนี้มาอยู่ที่เคน เคนให้กับแอนเดเทเกอร์ถุย ไปแล้วครับโอ้โหชิงกันสวยให้ยกมาไม่ถึงแดเนียลลี่มงเสียหลักไป ออฟไซด์หรือเปล่าอ๋อเป็นลูกออฟไซด์ครับของแดเนียลลี่ ฟาวล์ลูกนี้ ซาโก้เปิดบอลมาที่ริชาร์ด ริชาร์ดยังครองบอลให้กับเจมมิวเนิร์ม โดนแย่งไป counter attack แล้ว มาที่โรสโรดเบิร์นยาวมาให้กับคริสเตียนอีเล็กเซนโยกมามิโยเล่ทุบออกก่อน โอ้โห บอลทุ่มของทางสเปอร์ทุ่มไกลมาที่ วอลเกอร์ เบิร์นมาโอ้โหลาเมล่าจะเสียบอลหรือเปล่าลาเมล่ายังไปเองลาเมล่าให้กับวอลเกอร์คอร์สบอลมาไม่ถึงแฮร์รี่เคนเอาถึงครับแต่ยังไงจังหวะนี้เกือบต้องกรอบเกือบเข้าครับเป็นลูกแต่มุมของสเปอร์ มาดูจังหวะคอร์สของอีริกเซน คอร์สมาเลยผู้เล่นสเปอร์หมดเลยซาโก้ยังครองบอลเองเห็นเพื่อนว่างคอยกมาทางซ้ายโอ้โหดูความเร็วครับความเร็วของปีศาจความเร็วโอ้โหแต่บอลแรกจับบอลแรกไม่ดี มานี่นี่จับบอลแรกไม่ดีครับ วอลเกอร์วอลเกอร์มีความเร็วเหมือนกันวอลเกอร์กระชากเข้าไปริมเส้นข้างในมีใครไหม วอลเกอร์ยังมองหาอยู่วอลเกอร์โดนชนนะยังแข็งแกร่งอยู่ครับแต่ก็ให้ครับ แต่ยังติดผู้เล่นลิเวอร์พูลไปแล้วครับลาลาน่าให้กับเฟมิโน่เพื่อ หลุดเลยหรือเปล่าเฟมิโน่เห็นไม่ดีก็ต้องกดแล้วก็ติดเซฟของโอโกโยลิสแล้วก็ยิงซ้ำด้วยคูตินโญ่ตรงตัวของโอโกโยลิสอยู่บอลมาลูกนี้เคนมงให้อาร์กลี่ เดนิเอลี่ ลาลาน่าอ้าว
Nathaniel Clyne.
ฉกมาได้ครับบอลอยู่ที่เจมมิลเนอร์ มิลเนอร์ยังไปเองมิลเนอร์อ้าวมิลเนอร์ก็ยังไปเองขายขอบอลขายอยู่ที่ริมเส้นไหลให้กับเจมิลเนอร์แล้วก็ยิงติดเซฟ
Tonga
ติดบล็อกสิ
blocking it.
อย่ายิงอีกทีรีชนเสายิงอีกทีเรียบร้อยไหมไม่ เรียบร้อย โอ้โหบอลไซด์ออกไปยังน่าเสียดายลิเวอร์พูลมีโอกาส
Throw for Tottenham.
3-4 ครั้งนะฮะแต่ยังไม่เข้าเลย จังหวะที่แล้ว
Eric Lamela.
เอาละครับลาเมล่าให้มาทางคริสเตนอิเล็กเซน ไปครับ ลดความเร็ว
Well to hold off the opposition.
ลดยังมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัว
Dembele
มาอ้าวยังไงครับ
in midfield. Free kick awarded against Liverpool.
ฟาวล์ครับโอ้โห ไม่งั้นได้บินแน่นอน มันนี่จริงๆมันใส่เบอร์อะไรวะ ไม่รู้เว้ย FIFA 17 ต้องรอสิ้นเดือนนะครับผมถึงจะมาให้เห็นกันในช
Coutinho.
anel นี้นะจ๊ะ
James Milner.
ไป จะไม่ถึงเฟมิโนวอลเกอร์มาทางที่เดนเบเล่ของบอลให้กับอีเล็กเซน
Moussa Dembele.
อีเล็กยังของบอลอยู่
Toby Alderweireld.
คืนมาตอนนี้วอลเกอร์ให้มาที่โอ้ ยังไปได้อยู่
Well, the action is going to continue here.
อ้าวถึง
We've got 4 minutes of added time.
ไหนถึงการยิงจังหวะนึงโอ้โหบดเกินไปครับสำหรับเดนิเอลลี่
Shot on! Oh, well, credit for the effort, the intention, but the technique was poor. You can see that earlier episode,
ยิงไปสามว่าตรงกรอบหนึ่งครับ โหดูจังหวะนี้ครับ
the attempt on goal from James Milner.
ยิงไปโดน
Yeah, close in, the side foot he went for, but getting his angles just off and hitting the post in the end.
เสา อะ เสา เสียดายนะครับจังหวะเมื่อกี้ ยูเล่เปิดบอลมา มงเช็ด
Eric Lamela.
เมล่า มาที่เคน
And shoots!
ใส่ก้อยก็ ติดเซฟมิโย
And full extension, the goalkeeper makes the save.
เล่ เอาเว้ยเอา เว้ย
And that's a corner for Tottenham.
เอาเลยครับมาที่ซาโก้ เอายังไง
Shots on here.
ยิงไปจังหวะนี้ติดเซฟมิโยเล่อีกแล้ว
Great save by a diving goalkeeper.
Substitution going on is Marcelo.
โอ้โหมิโยเล่นี่เซฟเอาเซฟเอาเลยครับแต่ละจังหวะนี้ถ้าไม่มีแกนี่สงสัย เป็นประตูนะครับ
When we watch these teams, sometimes players, they're quite happy to go off.
ต้อง เปลี่ยนตัว ครับเอาซอน
I don't think this is one of those players,
ฮอน ฮึงฮ อนซอน
but he's got to go off now. A change is going to be made.
ฮึง มินเอาซอนขึ้น มาเอาซอนแทนเดนิอาลี่ที่
Yeah, listen, it wasn't for the want of trying. He kept on going.
ขากระเป๋ขากระเป๋ดูมันเดินกระเป๋เนี่ยกระเป๋
He's a brave and honest boy, but
โอ้ยโอ้ยเจ็บครับจังหวะปะทะจังหวะไหนต้องมาดูกันครับมี
just not his day.
replay ดูไม่มีครับ ต้องเอาซอน เจ็บครับโหต้องเปลี่ยนตัวครับสำหรับผู้จัดการทีมของสเปอร์
The goalkeeper who's asserted himself.
ก็หมดเวลาที่เรียบร้อย ครับครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลยังนำ1-0
Well, that's half-time at 1-0.
1-0 จากคูตินโญ่นั่นเองครับเราต้องไปติดตามครึ่ง
Coutinho
หลังครับว่าสเปอร์นี่จะแก้
has been outstanding in this first half.
เกมกันยังไง ไป
Well, he played really well,
ดูครึ่งหลัง
didn't he? And he got himself a goal to put his team ahead.
กัน
He'll be pleased with that first 45.
มาครึ่ง หลังเริ่ม
Well, time is ticking away.
ขึ้นครับสเปอร์
It's time for a change, and here it comes.
ขยับผู้เล่นครับ มักสันเหรอ มักสั้น มักสั้นเข้ามาแทนใครวะ อ่านชื่อไม่ทันช่างมันเถอะ
And we've got another 45 minutes to go,
อ่านไม่ออกก็ บอกมา สอนให้กับ
and set your watches, off we go.
มาสั้นเหรอช่างแม่งเถอะ ช่างมันช่างมัน เฮ้ย เอาละครับโอ้โหจังหวะนี้ไปเองครับเดมเบเล่ ให้มาที่เดนิโรส
Rowe, here's a chance to attack.
สคืนหลังมา ที่ ใครแล้วตอนนี้บอลอยู่ที่ซอนก็โดนแย่งไป ต้องยกมาให้กับมิลเนอร์ใช้พักอกแล้วก็มีเฟมิโนอยู่ตรงกลางเฟมิโนเลี้ยง
Adam Lallana.
มา
The shot's on!
ยิงไปติดเซฟบุโกยูริสมงอีกที
Goalkeeper can only
หนึ่งย่อยๆเรียบร้อยครับโอ้
parry it out. In with the header and a goal!
โหลิเวอร์พูลนำ 2-0จากอาดัมราราน่าโอ้โห เปิดเกมมาดีครับสำหรับลิเวอร์พูลครับ 2-0 เข้าไปแล้วนะครับผม ต้องชื่นชมจังหวะนี้การลากเลื้อยของเฟมิโน่ครับ
A goal there to really savour for all of us watching.
นี่ฮะโอ้โห ให้สวยมากครับเอ ริชาน แล้วก็เฟมิโน่ก็
Well, the goalkeeper did his very best, but I think he might have regrets that he didn't get hold of that.
เลี้ยง จี้มายิงไป ติดเซฟครั้งหนึ่งก็มงย้อยๆไม่ทันจริงๆครับสำหรับอุโกโยริส
Let's see the replay now.
แล้วจะคนไปสกัดอย่าง วอลเกอร์พอวอลเกอร์ถุย <laughs> วอลเกอร์ก็ไม่ทันครับชื่อเต็มชื่ออะไรวะ โอ้ไม่ทันจริงๆครับพอวอลเกอร์เฉยเลยกู โอ้โห ตายแล้วสงสัยคิดถึงนะดูเมื่อคืนดู The Fast เนี่ยอดัมราลาน่านาทีที่50ครับโอ้โหใส่เบอร์20ยิงนาทีที่50แม่
Just widen the
ประตูที่
margin here to 2-0.
60 หรือเปล่าไม่ใช่นะเองนะครับผมลาลาน่าให้คืนมาจากโอ้โหต้องแก้เกมไหนคาบ้านหรือเปล่า
Eriksen.
สเปอร์คาบ้านหรือเปล่าจังหวะนี้สเปอร์คนไทยนี่เชียร์น้อยน้อยนะ
Emre Can.
แต่ก็พี่ตูนก็เชียร์สเปอร์เฉย
That's another turnover here.
มาครับจังหวะนี้ครับ
Mason.
โดนแย่งไปบอลที่เคนโดนชนไป ฟาวครับโอ้โหเจ้า
It's a free kick.
พ่อฟรีคิก
It's in a really threatening position too.
อย่าง คริสเตียนอีริกเซนครับจะมายิงฟรีคิกหรือเปล่าครับจะมาเตะฟรีคิกหรือเปล่าต้องดูกันครับ ครับตั้งบอลไปที่เรียบร้อยกรรมการก็พ่นสเปรย์ไป โหยืนกำไข่เลยทีเดียวเชียวไอ้พวกเล็กๆก็กำแค่มือเดียวนะครับแต่พวกใหญ่ๆนี่ต้องกำสองมือไม่อยู่ทุยคนละกำได้บ้า ต้องปกป้องกันหน่อยครับ นี่เป็นตัวแบบโอ้โหดู กล้องจับที่เฮ้ยมึงออกสิลาลาน่าออกสิออกไปลาลาน่าบอกกูอยากออกกล้องกูผิดเหรอ อะไรครับมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ กระเทิบกำแพงแล้วก็
And he shoots from the free kick.
ปั่น ฟรีคิกอู้ชนคาน
Back off the bar.
ยังไง เคนมงอีกทีตรงตัวมิยูเล่
And he goes for goal with his head. Into the goalkeeper's midriff.
ยังไง มิยูเล่ป่าบอลโอ้โหติดซาโก้เล่นอันตรายครับมิยูเล่จังหวะนี้ลาลาน่าแย่งมาได้ ไอ้ไม่ใช่ลาลาน่าลาเม ล่าถึงเคน
Got his shot off now.
ยิงไปมงอีกก็ตรง
And he heads it for goal.
ตั
He's got to it,
วมิยูเล่อีก
and he's claimed the ball too.
โอ้จะมาลาลาน่าลาเมล่า ครับลาลาน่านี่ครับลาลาน่าให้กับคูตินโย
Coutinho.
แต่กระชักอู้ ย
Throw in for Liverpool.
นิดเดียว อาเบโตโมเรโนทุ่มให้กับ
Coutinho.
คูตินโยแต่โดน แย่ง ด้วยราเมล่า
Tackling, some real skill. Mason.
ตอนนี้อยู่ที่ใคร นี่
Eric Lamela.
ลาเมล่าอีกรอบหนึ่ง คาราเมลล่าโอ้ คิดถึงลาเมล่านี่คิดถึงคาราเมลครับแบบหวานๆหอมๆกุ่นๆน้ำตาลน้ำ สีน้ำตาลนวลๆนะ
Dembele.
ราดกับกาแฟเนี่ยหรือไม่ก็ราดกับฮันนี่โทส อย่างนี้แม่เจ้าเอ้ย พ่อคุณแม่คุณ อ้าวโหจังหวะนี้ หลอกทีนึงแล้วก็ให้กับมิลเนอร์แล้วก็ไปแล้วมิลเนอร์วิ่งครับมิลเนอร์พาทัวร์แต่ความเร็วของแดน นี่โรสแกเหนือก็มิลเนอร์ครับเบียดแย่งชิง
Get it back again.
มาที่ทางด้านเอเล็กเซนไปแล้วดวลกับใคร
Dembele.
ดวลกับใครรู้ ไหมเนี่ยกูดวลกับใครไงจังหวะนี้ต้องมาตัดบอลอยู่ที่แอดเลชานให้กับ
And in goes the cross.
ให้แรงเกินไปแต่ก็ยังแก้ไขตอนนี้
Moussa Dembele.
อยู่ที่ลาลาน่าเห็นเฟมิโน่แล้วเห็นเฟมิโน่นั่นไหม
Adam Lallana.
ลาน่ายังแย่งกลับไปได้ครับจังหวะนี้เบิ้ลให้กับเฟ มิโน่ล้ำหน้าไปแล้ว
But he's caught offside. You can see what he's trying to do. It's all about the timing of the run.
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย มาทางเฟมิโน่ครับเป็นผู้เล่นอีกผู้เล่นหนึ่งนะที่เป็นต้องเป็นหน้าเป้าแบบ
Adam Lallana.
เขาเรียกว่า
Milner.
หน้าเป้าจำเป็นแต่ยกจังหวะนี้รู้สึกไม่ล้ำหน้าของทางคูตินโยอู้ล้ำหน้าครับ
He wants to play on the shoulder of the last defender.
เหมือนจะ ไม่ล้ำ
He's just got to get it right.
ครับตอนที่ให้ไปเมื่อกี้ครับ
It's all about timing.
ล้ำประมาณไหน 9-1 ครับโอ้โหเช็คล้ำหน้ากันได้ดีครับสำหรับกองหลังของสเปอร์ เปิดบอลยาวมาถึงเคนไม่เอาถึงครับอยู่ที่แล้วก็ลาเมล่าอยู่ที่ลาเมล่าให้มาก็เบาเกินไป
Kane. Again, possession squandered, really.
มิวเนอร์แย่งกลับ มาไหลมาที่ลาลาน่าเพื่อนขออย่างเฟมิโน่ครับไหลทางเฟมิโน่กระชากแล้วไปก็เฟมิโน่ยังไปเองเฟมิโน่ ยังไปเองเฟมิโน่เสียบอลเลยครับผมต้องสกัดออกไปก่อน ซาโก้มงมาทางที่อาบอโตโมเลโน กระชากครับพาเคนพาทัวร์เคนตามไม่ทันนี่เคนตามไม่ทันแต่มีความแข็งแกร่งชน
The chance for a cross here because the referee's allowed them to carry on.
ทีนึงแล้วก็ยกมาจังหวะ นี้ ผู้สินไม่ให้ฟาวครับโอ้โหให้
Well, they've wasted that crossing position, haven't they?
เล่น เป็นแบบ
Easily cleared.
ยังไงอ่ะมันแบบเป่า แบบ ปล่อยให้เล่นต่อ
Substitution for Spurs coming up.
เอาครับจังหวะนี้สเปอร์นี่เอาคืนสักลูกสองลูกได้หรือไม่เอาคืนสักลูกได้ไหมวอลเกอร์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  ซาปินาปินาเอเอวอลเกอร์วอล เกอร์ เอเอ
Good vision to be able to switch the play there.
ช่างมันเถอะครับผม อ้าวแต่ โดนแย่งไปอยู่ที่ลาลาน่าให้กับเฟมิโนเติมอย่างมิวเนอร์ยิงจังหวะนี้ติด
Midfield, they've got it back by an interception. Roberto Firmino. Now the shot!
เซฟของอูโกโยลิสจะเก็บเล่นต่อได้หรือไม่มาเน่
Oh, well saved!
มาเน่มาเน่ มาเน่ยังไปเอกมาเน่ลักอิมซันมูไม่ ถึงเฟมิโนเอาเลยครับเคน
That's taken the heat out of the situation for the moment with that interception.
ให้กับ ซอนฮึงมิน
Christian Eriksen.
คิกเจียนอีเล็กเซนไปแล้วก็ชากไปริมเส้นแล้วก็โจนซาโก้ใช้มือแบบเบียดหน้าเบียด
Mamadou Sakho
หน้าแล้วก็ฟางครับ
gives away a free kick here.
Play has stopped for a substitution.
ไม่มีใบสักหน่อยเหรอ
Well, now they're behind.
ไม่คิดใช้เก็ตกันหน่อยเหรอ
They've got to try and switch things around.
นะ
And here comes a substitution.
ต้องเปลี่ยนผู้เล่นอีกแล้วครับสเปอร์เปลี่ยน ตำแหน่งอะไรวะ โอ้ต้องเปลี่ยนครับกระโดดยอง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 นะโอ้โหมาดูจังหวะนี้ครับที่ซอนคอร์สบอลมามิ
Well, he's got his fist to it.
โยเล่ทุบออกไป บอลอยู่ที่เอายิงจังหวะนี้ติดเซฟมิโยเล่
Walker! The goalkeeper plunged to make the save.
ฟอร์มอย่างนี้ถ้าเป็นของจริงแฟนลิเวอร์พูล
Oh, yet another great stop.
ยิ้ม ครับ
I think he's going to earn a clean sheet here if it carries on like this.
แล้วจังหวะ เขาเตอร์แอคแท็กชนจังหวะนี้ว่าไงผู้สินไม่ว่าอะไรครับ เล่นต่อสเปอร์อุ้ยล็อกหนีสวย เบิ้ลโหสวยเบิ้ลจังหวะนี้หลุดเลยครับข้างในมีอยู่2คนนะเฟมิโนโยกย้อยย้อย
Roberto Firmino.
มาติด
Chooses to punch here, the goalkeeper. Good technique.
ชกออกไปแล้วก็จังหวะนี้ยังไง เอาเฟมิโนยังแย่งนะ
Tackled well.
จังหวะนี้สเปอร์สวนกลับเลยครับสเปอร์สวนกลับเร็วแล้วสเปอร์เอาแล้วครับซอนกระชากไปริมเส้นฝั่งขวาเอาเลยครับ ซอนคอร์สมาออกครับโอ
Nice bit of footwork from the attacker. It was made too easy for him.
้ อีกนิดเดียว
Poor defending that.
Well, the players can only be heartened by the kind of support that they're getting today.
Yeah, oh, without question. And it does have an effect on the form and confidence of players. They play a big part in things.
เอาเล่น สั้นครับอยู่เล่นอันตรายครับเล่นอย่างนี้ โอ้โหเล่นกันหน้าประตูนี่อันตรายนะครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับถ้าสมมติเตะบอลกันจริงๆครับอย่าเล่นหน้าประตูอย่างนี้นะครับผมอันตรายอันตรายครับเผื่อเสียบอลหน้าประตูแล้วเขายิงเข้าอย่างเงี้ย
Good take by the goalkeeper, but no pressure on him.
มิวเล่วันนี้ ต้องชม หลายจังหวะถ้าไม่มีเขาครับ ก็คงจะเข้าไปแล้วครับผมเอาไหลมาที่ลาลานะโอ้โหเหลี่ยมแกดีกว่าเว้ย เอาเว้ย
Mason.
มามักสั้นเนาะช่างแม่งเหอะไม่ต้องอ่าน อ้าวนาทีที่89เข้าแล้วครับสเปอร์ ยัง
Danny Rose.
สกอร์ยังไม่เคลื่อนอ่ะ
Well, the signal's gone up for 2 minutes.
จบในสกอร์นี้หรือเปล่าครับ
Minutes of added time.
โอ้ลิเวอร์พูลก็ฟอร์มโหด ครับ
Come up to take the throw wide of the field, keep the pressure on,
เอาชนะสเปอร์ในบ้านของสเปอร์ครับ
and they're getting the game going with a quick throw.
เคนเบิล มาบอลอยู่ที่เคน
Christian Eriksen.
เอา
He's crossed it well.
ไหลโอ้เรียบร้อย
That's a goal for Tottenham.
ครับตีไข่แตกครับกำลังเอาอยู่เลยโหชิงกันดีมากครับสำหรับสเปอร์ ฮะลูกนี้ครับ
Well, the goalkeeper looked like Superman, but in the end,
อีเล็กเซนให้ กับเคน เคนให้กับอี เล็กวะ
they found a way to get past him.
ใช่ครับให้กับอีเล็กเซนอีเล็ก เซนตบเข้า
Well, the keeper can point the finger at his defenders.
มาแล้วก็ถึง
He's been exceptional, but
ราเมล่า แปเข้าไปอย่างง่ายๆครับ โอ้โหทำได้ดีครับ
given the
ซาโก้ครับ
opposition far too much room there, those defenders.
ได้แต่มอง
Well, I think the team in the lead
มิวเล่ก็บอกว่า
thought they were home and hosed here.
ไปไม่ถึง
And if they end up conceding another, they will be kicking themselves.
ฝั่ง ฝันนะครับมิวเล่ครับนิ่งเดียวไปถึงแล้วครับผมจังหวะนี้ครับนาทีที่90ครับตีไข่แตกที่เรียบร้อยครับเสียครีมชีสแล้วครับมิยู เร่
We go again, 2-1.
มาดูทางที่ราลาน่าให้กับคูตินโยปะคูติน โย อ้าวกระชากหนีแล้ว ครับคูตินโยบอกว่าลูกสามขอได้ไหม
Now he can cross it.
ฟาวครับโอ้โหจังหวะนี้วอลเกอร์
That's a foul, it's a free kick.
มาดูลูกคอสงามๆของคูตินโยคอสมาไม่ถึงใครขึ้นมงก่อนโอ้โหเรียบร้อยครับ
Well done, the goalkeeper. So it's over.
ลิเวอร์พูลเอาชนะสเปอร์ 2-1อย่างมันครับคู่
We have a definite result, 2-1.
นี้
Well, they got there in the end.
พูดเลยว่าอย่าง มันครับโอ
Mighty, mighty close.
้
But the right result.
ยบุกกันไปบุกกัน มาครับยิงกันไปยิงกันมาติดส่งติดเซฟกันว่ากันไป
Yeah, I think that's true, Martin. Yeah, they contributed plenty, scored a few goals,
ผู้รักษาประตูต้องเหนื่อยกันเลยทีเดียวเชียวสำหรับ นัดนี้นะ
and just everything for me.
ครับผม ก็สำหรับทางด้านของKluayGk TVก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับจะถึง1,000 sub กันอยู่แล้วครับผม
There's no doubt that Philippe Coutinho
ก็ขอบคุณ หน้าที่นี้ด้วยปี
was in excellent form himself.
1,000 sub ก็โอ้ยังโอเค
Got himself a goal and
ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กด แชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจของคนทำนะของผมนี่แหละครับเพราะทำคนเดียวนะครับผมก็อนาคตอาจจะมีอะไรอย่างอื่นที่สนุกกว่านี้ครับผมสำหรับตอนนี้ก็ผมได้พยายามจะปรับให้มันสนุกกว่าเดิมนะครับผมก็
put in a really good shift. Excellent performance.
สำหรับวันนี้ครับไปละบ๊ายบายเจอกันนัดหน้า โชคดีครับรักษาช่วงนี้ฝนตกอย่าลืมรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับผม